เบ็สิบบาทต่อครับผมยังไงยังไงยังไงโอ้ยเงียบยาวเลยก็ดูมาแล้วยังไงบึ้ม46บาทครับผมต่อหรือเปล่าสวยคิวยังมานะฮะดอกนี้ไหลเจต่อนะครับผมท้องผู้ชมไวสองตัวสแกตเตอร์สานะยังไงได้ลุ้นครับผมฟรีเกม ถ้าเข้านี่ได้รู้เลยโอ้โหวิ่งเขาปั่นสลายต่อนะครับวงคูณสองอยู่วันหมดนะฮะคนดูโอ้โหขาดหนึ่งตัวเท่านั้นเฟลเลยกูซื้อเป็นสิบบาทเท่าไหรเจ็ดร้อยแล้วมีอยู่ห้าร้อยไม่ถึงนะครับผมลองซื้อดูแล้วกันห้าบาทไนะปเบ็ดห้าบาทนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้านะคนดู โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหย่องพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมรักกี้เนโกะนั่นเองนะครับผมก็มาดูนะครับผมตุน300ร้อเนี้ยวันนี้จะได้กำไรหรือเปล่านะครับผมมาดูก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go นะครับผมจะปัะมที่เป็นสิบาทแล้วกันนะครับผมมาดูยาวๆกันไปนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกําลังใจทําคลิปต่อไปเดี๋ยวนะครับผมผมาดูมายังไงผ่านไป50บาทแล้ว60บาทแล้วคนดูยังไม่เข้าอะไรเลยยังไงช็อตนี้สวยดีคนดูมาเข้าปันสลายนะครับ3ตัว6บาทคนดูโอ้โห แล้วยังไงช็อตนี้คนดูคูณ6สวย288บาทนะครับผมมาดูทัาเจแถวแรกมานะครับผมโคตรสวยเลยหมอว่าไหลคอมโบที่2นะทัาเจมานะครับคุณดูแล้ววายก็ขึ้นนะฮะเออ288บาทนะครับผมรางวัลก้อนโตนะครับผมมาดูทุกท่านนะครับผมมาโอเคเลยนะครับเป็นสาดูดิมา ยังไงโอ้โห,โหงเงียบเลยท่านผู้ชมเบสสิบบาทต่อครับผมยังไงยังไงยังไงโอ้โห,โหงเงียบยาวเลยเดูมาแล้วยังไงบึ้ม46บาทครับผมต่อหรือเปล่าสวยคิวยังมานะฮะดอกนี้ไหลเจต่อนะครับผมท่านผู้ชมไวสองตัว แกตเตอร์สามนะยังไงได้ลุ้นครับผมฟรีเกมถ้าเข้านี่ได้ลุ้นเลยโอ้โห,โโหเขาปั่นสลายต่อนะครับผมคูณสองอยู่วันโหมดนะฮะคนดูโอ้โหขาดหนึ่งตัวเท่านั้นเฟลเลยกู go. ซื้อเป็นสิบาทเท่าไหรเจ็ดร้อย 700, แล้วมีอยู่ห้าร้อยไม่ถึงนะครับผมลองซื้อดูแล้วกันห้าบาทไปเบ็ดห้าบาทนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้านะคนดู ลองซื้อดูว่าจะได้กําไรเท่าไรนะครับผมสําหรับการซื้อรีเกมนี้นะฮะของเกมลัคกี้เนโกะนะครับผมคนดูเอาแล้วครับผมเอ้ย <c ười> ครับผม <c ười> พูดก็พูดไม่ถอกคนดูโอ้โหสาภาพนะครับผมเปิดแรกมาเลยนะครับผมสวยยี่สิบสองบาทนะเป็นไงล่ะอุย้ยตัวแพงปะ สวยพันสี่ครับผมมาแล้วเข้าทางเลยอย่างนี้ฟีในฟีหรือเปล่านะครับผมสแกตเตอร์สามตัวโอ้โหเสียอรยอยู่เหมือนกันนะตลกช็อตไอ้นั่นอะครับผมอะเออเอาแล้วนะครับผมโคตรสวยเลยนะครับผม1,448บาทนะครับผมรางวัลซูเปอร์เมกานะครับผม โอ้โหสิบแถวสามไม่มีมาเค okay, ด้วยตามด้วยคิวเลยับผมท่านผู้ชมโอ้โห oh, oh, ขาดเคด้วยแถวสองมันไม่มาวะท่านผู้ชมโอ้โ oh, ห oh, สาภาพนะครับผมบึ้มเหลือนึงฟีสุดท้ายนะฮะ บึ้มสวยครับผมท่านผู้ชมสู่ชีมาปิดท้ายกันไปเนี่ยครับผมปิดท้ายกันไปเนี่ยครับผมอืปิดท้ายกันไปเนี่ยครับผมท่าน,น,ผ,าน,น,ผ,นผู้ชมเนี่ยครับผมสามร้อยห้าสิบห้าบาทเนี่ยครับผมดูฟรีเกมซื้อไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าได้มาทั้งหมดพันแปดก็ถือว่ากําไรเยอะอยู่นะเออเยอะอยู่คนดูจัดไป็นสามสิบก่อนจบไปนะฮะก่อนพอนะฮะ เบส30ก่อนเลิกเน่ครับผม480เน้นๆเน่นเนครับผมมาดูบื้อมีครับผมไหลสวยด้วยดิยโอ้โหฮึ่มคอมโบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยมาดูเอมาขอเอรอบเดียวจบเลยรอบเดียวจบเลยคนดูเอต้องมาแล้วแหละจอดนี้ยังไงโอ้โหคนดูโอ้โหสุดโพด 9ก้าันสี่รอีบสี่บาทนะครับผมคนดูก็โอเคนะครับผมแตกหมื่นเฉยเลยนะครับผมลักกี้เนโกนะครับผมันดูนะฮะก็โอเคนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ uh, and